สวัสดีครับพบกับร้านเบิร์นจัดส่งนะครับผม คันนี้ขายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเตรียมส่งโคราชนะครับ รถสวยทรงดีนะครับคันนี้ นูโว ห้า เอ็ม วาย ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารจุดโอนครบภาษี หกห้า นะครับ รถสวยทรงดีนะครับ สวยเลยครับคันนี้ปั้นใหม่นะครับ ชุดสีสวยนะครับ ชุดสีสวยๆเลย ชิวหน้าคาร์บอนแท้นะครับ ปั๊มบนฐานดำนะครับ ฝาแอนนะครับ ไมล์เดิมหน้าเขียวนะครับ สวิตช์ไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไฟผ่าหมากใช้งานได้นะครับ รถไล่น็อตเลสทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ชิ้นดำสภาพเบิกใหม่นะครับ ชิ้นดำสวยนะครับ สวยๆเดี๋ยวชิ้นดำชิ้นชิ้นดำเบิกอะครับ อันนี้ เบ้ากุญแจร้อยยี่สิบห้าแท้นะครับ ชุดหน้าฟีโน่แท้ สายถักนะครับ สายถักเอิร์นแล้วก็จานแต่งนะครับ ล้อคอม พักเท้าไฮยาเต้แท้นะครับ ท่อ เอ็ม เอ็กซ์ แท้ ครอบท่อไทเท อาร์มเจาะนะครับ ดุมเจาะนะครับ โช้คหลัง วาย เอส แท้นะครับ ชุดสีสวยนะ ไฟหน้าไฟหลังติดครบ รถที่ร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะทรงก็จะประมาณนี้กัน ครอบแข้งครบครบสีสวย มือลิงแต่งนะครับ เขี้ยวหมูนะครับ เครื่องใสๆเลยครับ ไม่เยิ้มนะครับ ห้ามไวตัวเก่าแท้นะครับ ไม่ตอกไม่ตัดนะครับ เลขเดิมนะครับ สตาร์ทได้ฟังนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ นี่ยังไม่ได้สตาร์ทนะสตาร์ทครั้งแรกนะครับของวัน เกจน้ำมันใช้งานได้นะครับ ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ใส่สายนะครับ ใส่สายก็ขึ้นปกตินะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ มีไฟผ่าหมากนะครับ ไฟผ่าหมากใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าใช้งานได้นะครับ ตอบไฟได้นะครับ ตอบไฟสูงได้ ไฟผ่าหมากใช้งานได้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติด รถบิดติดมือนะครับ รถเครื่องลูกเดิมนะครับ คาบูเดิมนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดัง ก้านไม่ดังนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ ท้ายไม่ห่อนะครับ ขับดีเลยคันนี้ แต่จะเตรียมส่งโคราชแล้วครับ กล้าโอนได้รถครับ แน่นอน ไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ